สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อาหารใต้สไตล์โชเล่วันนี้จะทำเมนูพิเศษถ้าไม่ดูเสียดายนะปลาร้าทรงเครื่องหม่ำจ๊กมก
ปลาร้าทรงเครื่องหม่ำโจ๊กมกมาทำไมให้ไอ้บ้านนาเรานวลน้องไม่ต้องกลับขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกลงหม่ำหรือเท่ง อร่อย ปลาร้าทรงเครื่องนี่ผมจะใส่ปลาช่อนย่างด้วยนะครับแต่ว่าตอนล้างนี่เราขยำเกลือไล่เมือกหน่อย ของพี่น้องปลาช่อนตอนนี้แพงมากเลยครับกิโลตั้ง180 บาทนะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่ถึงกิโลครับซื้อมา128 บาทแล้วก็จะลวกกุ้งสดใส่ด้วยกุ้งเนี่ยผมซื้อมากิโลละ220 บาทครับ ปลาย่างเนี่ยต้องย่างให้สุกเป็นข้างๆไปนะครับอย่ากลับบ่อยเดี๋ยวเนื้อปลาจะผงหมดเวลาย่างปลานี่ไฟอย่าแรงนะครับถ้าว่าไฟแรงก็ใช้ขี้เถ้ากลบอย่างนี้นะครับ เนื้อปลาจะได้สวยครับ ค่อยๆค่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวน้ำลวกกุ้งนี่เราไม่ต้องทิ้งนะครับทุกคนเก็บไว้ใส่ในยำน้ำปลาร้าทรงเครื่องครับ นี่นะครับลวกประมาณนี้ก็พอนะครับอย่าให้แข็งเกินอย่าให้สุกเกิน แล้วก็ต้มน้ำปลาร้าน้ำปลาร้าหม่ำนี่จริงๆสุกแล้วนะครับแต่ว่าผมจะต้มอีกครั้งหนึ่ง แต่ผมจะต้ม2 ขวดนะครับเพราะว่าบ้านเราครอบครัวใหญ่กินกันหลายคน นี่ขวดที่2แล้วเราก็คนดูนะครับถ้าเราเห็นว่าน้ำปลาร้าข้นไปเราก็เติมน้ำเปล่าไปนะครับแต่ว่าผมนี่จะเติมน้ำลวกกุ้งครับ แต่ก็เป็นธรรมดานะครับคนเราที่จะชอบรสชาติไม่เหมือนกันบางทีรสชาติที่ผมชอบบางคนอาจไม่ชอบก็ได้เพราะฉะนั้นใครจะใส่น้ำตาลเพิ่มหรือว่าปรุงรสอะไรเพิ่มก็ตามชอบได้เลยนะครับอ๋อพี่น้องผมบอกเสียก่อนนะครับว่ามันไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้ผมนะครับผมเห็นว่าน้ำปลาร้าเขาอร่อยผมก็เลยเอามาทำที่ผมเอามาทำนี่มันก็ยังไม่รู้เรื่องเลยนะครับ <laughs> เมื่อเดือดแล้วก็ยกไปเทใส่ถ้วยวางไว้ให้เย็น
ส่วนเบลก็มาหั่นเครื่องยำไว้ให้พ่อค่ะ หั่นหัวหอม หั่นหัวเทียม หั่นดีปลีสดเขียวแดง หั่นไครหรือตะไคร้ตะไคร้เนี่ยภาคใต้เรียกใครนะคะ ตกลงไม่รู้ใคร <laughs> หั่นใบมะกรูด ก่อนหั่นต้องเอาแกนกลางออกก่อนนะคะ แล้วก็ใส่มะม่วงเปรี้ยวด้วย หรือใครจะใส่มะนาวก็ได้นะคะ
ส่วนผักแกล้มมีแตงกวากองนี้ผมซื้อมา20 บาท ลูกเขือเปราะ10 บาท ถั่วฝักยาว10 บาท ผักกาดเขียว10 บาท ผักชีลาว5 บาท กระถินหรือว่าสตอเบา10 บาท แล้วนี่ครับสตอถ้าเห็นต้องซื้อขาดไม่ได้เลย มัดเนี้ยมี7ฝักผมซื้อมา100 บาท แล้วก็เอาไปล้างน้ำให้สะอาด เมื่อเตรียมของทุกอย่างพร้อมแล้วเราก็ลงมือยำปลาร้าทรงเครื่อง
Okay.
เมื่อน้ำปลาร้าเย็นแล้วก็ต้องยำกับกะละมังครับ เพราะว่าเดี๋ยวคนไม่สะดวก น้ำปลาร้าเยอะมากนี่ เริ่มจากใส่หัวเทียมหั่น ใส่หมดเลยครับ เพราะว่าหัวเทียมมีประโยชน์ ใส่หัวหอมหั่น ใส่ตะไคร้หรือว่าไคลหั่น ใส่ดีปลีสดเขียวแดงหั่น ใส่ส้มม่วงหรือว่ามะม่วงครับ ทางใต้เขาเรียกส้มม่วง ใส่ใบมะกรูดหั่นฝอย แล้วนี่ครับปลาช่อนย่าง แล้วก็ใส่กุ้งสดลวก แล้วก็คนให้ทั่วคนให้เข้ากัน แล้วก็ชิม อร่อย เสร็จแล้วก็รับประทานได้เลย เสร็จแล้วยำปลาร้าทรงเครื่องหม่ำจ๊กมก ถึงเวลากินครับพี่น้อง อันดับแรกจำไว้นะครับ หนูๆน้องๆ ก่อนจะกินอาหารทุกครั้ง ต้องล้างมือให้สะอาด แล้วก็เช็ดให้แห้งจำไว้นะครับ เด็กดีเด็กด
มาแล้วค่ะ
ี
ผักแรมผักแรม
ผักบ้านๆก็จริงแต่พอจัดแล้วดูไฮโซนะเนี่ย
<laughs>
<laughs> น่ากินจังเลยอ่ะ
พี่เบลล้างมือแล้วนะคะ เด็กดีเด็กดี
ดีมากลูก
ค่ะ
เดี๋ยวพ่อจะตักใส่ถ้วยแบ่งให้นะลูก
ค่ะ
แล้วเบลก็ไปตักราดข้าวตามใจชอบแล้วกัน
ค่ะ
นี่ เอาลูก
โอ้
แต่ของพ่อไม่ใส่ถ้วยแบ่งนะพ่อราดเลย นี่ หอมจังเลยลูก นี่พ่อซาวเลย แต่หอมปลาร้ามากๆเลยนะลูก
ค่ะ
แล้วก็หอมสมุนไพรด้วย
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะหัวเทียมอ่ะอาคิดเจ้าของร้านอาหารครัววังหน้าที่นครศรีธรรมราชอ่ะลูกก็บอกว่าหัวเทียมเนี่ยเรากินแค่วันละหัวสองหัวน่ะร่างกายต้านทานโรคได้เลยนะจริงๆนะเนี่ย
อืม อืมค่ะ ต้านทานโรคภัยไข้เจ็บนั้นเหรอพ่อ
ใช่แล้วลูก อืมอร่อยอร่อยจริงๆพี่น้อง <laughs> อืม
พ่อเนี่ยเบลกินปลาร้ายำครั้งแรกเลยนะคะหอมอร่อยมากเลยค่ะ
โอ้โห
<laughs> โป๊ะกาย
โป๊กายใช่เลย
ใช่เลยจริงๆไม่โกหกค่ะ
จริงๆไม่โกหกค่ะ
พ่อ
อืม
ปลาร้ายำแบบนี้เบลไม่เคยกินเลยนะคะพ่อได้สูตรมาจากไหนเหรอ
อืม พ่อก็ทำแบบพุงปลาอื้อทางใต้นะลูกหรือว่ายำพุงปลาทางใต้นะแต่ว่าพ่อก็ใช้น้ำปลาร้าแทนเท่านั้นเอง
อืม ค่ะ อ๋อ
อืม ทำเหมือนกันทุกอย่างเลย
ค่ะอร่อยนะพ่อเนาะ
ใช่กินใกล้เคียงไตปลาอื้อทางใต้มากๆเลย
ค่ะ
ผักชีลาว
กินกระเทียมแล้วดีค่ะ
จริงๆกฐินริมรั้วบ้านเรามีเยอะนะลูกนะแต่ว่าเห็นป้านั่งขายไงก็เลยช่วยอุดหนุน
ค่ะ อืมดีค่ะพ่อ
เบลสงสัยน้ำปลาร้าเนี่ยเขาปรุงมาแล้วแน่เลยลูกนะ
ทำไมเหรอคะพ่อ
อร่อยนะเชื่อไหมพ่อไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะ
ค่ะ
พ่อแค่ผ่าน้ำต้มกุ้งเท่านั้นเองอ่ะ
อืม
น้ำเย็นครับผม อ
อร่อย
ร่อย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
มาทำไมให้อายบ้านนะเรานวลน้องพอเต้นพอเต้นได้ต้องกลับคืนมาเอ๊ะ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 
ไม่เอาก็เต้นไม่ได้
พี่บ่าวเฮอต่อได้พี่ลอบบ้านป่าเนียงห่วงการต่อได้ลอบสักที